ถามว่าลำบากไหมมากเลย ที่สั่งไว้ติดเซลล์
ครับเอ่อปกติเราทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็
โรงงานเรา
เสื้อผ้าโรงงาน
เย็บส่งส่งที่ไหน
กรุงเทพหมดเลย
ส่งกรุงเทพหมดเลย
ครับผม
แล้วก็ เราตอน โรงงานเราอะครับ ได้รับคำสั่งให้ปิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
ก็ ประมาณก่อนเดือนเมษาวันที่ยี่สิบ
อืมครับ ปิดแล้วเราตอนนี้ ทั้งหมดโรงงานทั้งหมดที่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 เนี่ยครับ ที่เรามาทำที่เนี่ยกี่โรงงาน
สาม
ทำเสื้อผ้าเหมือนกันหมดเลย
หมดกันเลย
ครับส่งที่เดียวกันด้วย
ที่เดียวกัน
ครับ
เพราะเป็นของพี่ชายมันเป็นเย็บแผนกไง พอฝั่งนู้นอีกโรงงานจะเป็นพวกเข้าขอบ
อืม ครับ
เย็บพวกกางเกงอะไรเงี้ยฝั่งนี้เป็นผลิตอนุประกอบเป็นตัวแต่ร้านตรงนี้เป็นร้านรีด
อืม
รีดพวกเสื้อพวกนี้แหละ
ครับ ปกติ คนงานทั้งหมด ทั้งสามโรงงานประมาณกี่คนครับ
ก็ประมาณสัก สามสิบกว่าสามสิบกว่าคน
อืมครับ
คนพม่าทั้งหมด
ครับ เรา
ทุกอย่าง
ยกตัวอย่างเช่น
เรื่องเงินการกินทุกอย่างว่าไปไหนมาก็ลำบาก
อืม
ผมอยู่ตั้งแต่ ปิดโรงงานมาสองเดือนกว่าผมไม่ได้ไปไหนเลยเพราะโรงงานตลอด
ครับ แก้ปัญหายังไงครับในในขณะที่เราไม่มีรายรับเลยอะ
ก็ประหยัดเอา กดบ้าง
ครับ
ประหยัดบ้าง
อืม
จากกินข้าววันละสามมื้อผมกินบางทีมื้อเดียวแค่นั้นแหละ
ครับ
อันนี้พูดตรงๆเลย
นี่ลำบากสุดๆเลยฮะครับ
ถามว่าตังค์นี้มีมันก็ใช้จ่ายไปหมดแหละผมว่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วย
อืม
หลายอย่าง
แล้ว นอกจากไอ้ แล้วธุรกิจที่เราทำด้วยล่ะครับมันเราไม่มีงานส่งมันทำมันเสียหายไหม
มันก็เสียหายทุกอย่าง ทุกอย่างเลย
อืม
ถ้าโรงงานเปิดมาเมื่อถ้าโรงงานเปิดผมว่าก็สั่งเปิดมันก็มันก็เริ่มใหม่หมด ทางฝั่งเถ้าแก่เขาก็ลำบากอาหารที่เขาบอกว่าออเดอร์จะส่งไปต่างประเทศอย่างเงี้ย พอช่วงจังหวะนั้นคือว่าเขาบอกเขาปิดเมืองพอปิดเมืองสุดท้ายมันก็จบหมดเลย
ครับ
แล้วประตูน้ำพวกโบเบ้พวกนี้ก็ปิดหมด
อืม
เถ้าแก่คนที่อยู่กับคอตมเขาก็ขายไม่ได้ไง
ครับ
พอขายไม่ได้มันก็คาอยู่แบบเนี้ยผมก็นั่งทำเล่นๆไปบางครั้งก็ไอ้พวกที่งานตกค้าง
ครับ
มันนั่งติดกระดุมต่อกระดุม
อืมแล้วตอนนี้เรารู้ยังว่าเราจะได้เริ่ม
ยังไม่รู้เลย
ได้ไหม
ไม่ใช่รัฐบาลผมมีคำตอบอะไรงั้น
อืมครับ